วีนาพีมหาวัดได้ชี้แจงว่าเมื่อครั้งพระพุทธกาล ยังมีพญานาคตนหนึ่งอยู่ในบาดาล ได้ขึ้นมาเบื้องบนได้ขึ้นมาสำแดงแปลงตนเป็นมนุษย์งามโสภา พญานาคนั้นก็เกิดความประหลาด รูปนั้นก็เคลื่อนคลาดกายาก็กลับกลายเป็นพญานาคเหมือนเก่าก่อน จึงจะได้พรรณนาเป็นคำกลอนในวันนี้
อันนี้จะเป็นการเล่าให้ฟังประวัติความเป็นมานะครับ
วันนี้วันดีเป็นสีมงคล ที่ขอเชิญทุกคน มาฟังกลอน ดังที่จะบรรยายเป็นเรื่องของนาค ก็ที่มานารู้ไว้ใจว่าที่จะเสียหาย
ผมจำเข้ามา อัด อธิบายเป็นเรื่องของผู้ชายจะบรรพชาย
นาคา พญานาคหนึ่ง ศรัทธา ก็ถึงนะซึ่งการกุศล ออกจากมานานถิ่นฐานของตนแปลงกายเป็นคน สง่างาม
เข้ามา ผนวดบวชเป็น ภิกษุนิวังที่จะ บรรลุ นิโรธทั้งสามมีสิ่งสดใส ก็อยู่ในอารามเพื่อจะเกิดความ ถูกต้องนักคดี เขาบอกว่า พญานาค อยากเป็นมนุษย์ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจะได้เป็นมนุษย์โดยเร็ว พอนั้นแล้วมาเห็นเหล่าภิกษุ ในสักยะ ในพระพุทธศาสนาก็เลยคิดว่า ถ้าแปลงกาย มาบวชกับพระพุทธเจ้า แล้วนั้น จะได้เป็นมนุษย์โดยเร็ว ก็จึงแปลงกายมาขอพระพุทธเจ้าบวช พระพุทธเจ้าก็บวชให้
บรรดาพระเนรผู้เห็นตระหนกตัวสั่นงานนก คนตื่นจนถึง ไม่สมดี เพ่นนี้ ความทราบไป ถึงพระ พิชิตมารก็จึงเงินโนดขอโปรดประกาศนั้นว่าเชื้อชาตินะเราได้ได้ชาติต้องใช้กรรมเอ้ยที่ทำไป นานเพื่อจะถึงการ ได้เกิดเป็นคน